เราเป็นเจ้าที่ตำรวจนะฮะในส่วนนี้ ก็ต้องเรียนว่าเมื่อมีกฎหมายบังคับใช้อยู่นะกฎหมายยังมีสภาพบังคับใช้เจ้าที่ตำรวจก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะครับส่วนว่าหากสังคมเห็นว่า มันควรจะมีการปรับปรุงกฎหมายหรือระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับนั่นก็เป็นเรื่องของฝ่ายนโยบายนะครับหรือทางสภาต่อไปนะครับ
ฝาก ประชาชนโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่กำลังนิยมหรือว่าเข้ามาในประเทศไทยจำนวนมากฝากข้อคิดหรือว่าข้อเสนอทางกฎหมายเนี่ยให้เข้าใจยังไงบ้างครับ
ครับก็หนึ่งเนี่ยก็อาจจะต้องฝากไป ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยนะครับคงต้องช่วยกันนะครับในการประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับรวมทั้งหน่วยงานเอกชนด้วยนะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเช่นสายการบินเนี่ยก็ปกติก็เราขึ้นเครื่องบินก็เห็นจะมีประกาศว่าประเทศนี้ถ้าเราเดินทางไปต่างประเทศนะฮะบางประเทศเขาก็มีกฎหมายของเขาที่เป็นการเฉพาะเหมือนกับประเทศเรา เขาก็มีการประกาศแจ้งเตือนนะครับว่าไปประเทศนี้สิ่งของที่คุณห้ามนำเข้าประเทศนี้นะผิดกฎหมายอยู่ในประเทศคุณอาจจะถูกแต่มาประเทศปลายทางผิดกฎหมาย ก็ต้องมีการประสานและแจ้งเตือนกันนะครับทุกระบบทั้งระบบ